อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนรู้อิสลามใน3นาทีวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นกระแสความคิดที่ทำให้ซึมซับเข้ามาใน ความรู้สึกของพี่น้องมุสลิมด้วยก็ได้นะครับนั่นคือเรื่องราวที่ว่า ถ้าพระเจ้ารักมนุษย์จริงทำไมพระเจ้าจึงไม่ให้มนุษย์สามารถที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้นะครับกินอะไรก็ได้ปฏิบัติชีวิตยังไงก็ได้เราจะแต่งงานกับคนเพศไหนก็ได้เราจะ ทำอะไรก็ได้ใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ ถ้าหากพระเจ้าเป็นคนที่รักมนุษย์จริงทำไมจึงไม่ให้มนุษย์นั้นทำในสิ่งที่มนุษย์ต้องการพี่น้องครับ ความรู้สึกนี้อาจจะมาจากความไม่เข้าใจในเรื่องราวของเป้าหมายในการสร้างของพระผู้เป็นเจ้าในคัมภีร์ของพระองค์ได้พูดถึงเรื่องราวการสร้างไว้อย่างชัดเจนว่าพระองค์ทรงสร้างเรามาเพื่อการทดสอบ การทดสอบก็คือมี2อย่าง1สั่งให้ปฏิบัติ2ห้ามปฏิบัติ บางอย่างพระองค์ทรงใช้ให้ปฏิบัติบางอย่างพระองค์ทรงห้ามปฏิบัติทำสองอย่างนี้ถ้าคุณสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าและคุณทำสองอย่างนี้ได้อย่างถูกต้องชัดเจนเนี่ยคุณจะได้รับรางวัลซึ่งรางวัลนั้นบ่งบอกไว้แล้วว่ารางวัลนั้นก็คือคุณสามารถทำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้อยู่ยังไงก็ได้แต่ณสวงสวรรค์ของพระองค์เท่านั้นไม่ใช่โลกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เร่งรีบคนที่ไม่เข้าใจเป้าหมายชีวิตก็อาจจะมองว่าทำไมพระเจ้าจึงต้องห้ามทำโน่นทำนี่ใช้ให้ทำนั่นทำนี่ไม่อิสระ ความต้องการของมนุษย์ก็คืออยากจะทำอะไรตามอำเภอใจอยากจะทำอะไรก็ได้ตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเองพระเจ้าเรียกคนเหล่านี้ว่าการเอาอารมณ์เป็นพระเจ้าไม่ใช่เอาอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าถ้าใครก็ตามที่เอาพระเจ้าก็คืออัลลอฮ์ตาลาเป็นพระเจ้าเนี่ยเขาจะต้องสวามิภักดิ์ต่อพระองค์และต้องพิจารณาใคร่ครวญว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงใช้สิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามเพราะนั้นตักเตือนไปยังพี่น้องมุสลิมเป็นการเฉพาะว่าเราตั้งหลักคิดให้ดีอย่าตามกระแสสังคมกระแสสังคมซึ่งเขาอาจจะไม่เชื่อในพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเขาคิดอย่างเงี้ยครับเขาคิดว่าทำไมจึงไม่อิสระทำไมจึงให้เราต้องคุมฮิญาบทำไมต้องห้ามกินนั่นกินนี่ทำไมต้องห้ามทำนั่นทำนี่ เพราะเขาไม่ได้เข้าใจไม่ได้ศรัทธาว่าพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อการทดสอบแต่สำหรับมุสลิมรู้ดีว่าพระองค์ทรงสร้างเรามาเพื่อการทดสอบในการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลา เพราะฉะนั้นมันมีคำสั่งห้ามและคำสั่งใช้ถ้าเราสามารถปฏิบัติตามพระองค์ได้ผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้อยู่ในสวรรค์ของพระองค์โลกนี้ไม่ใช่โลกที่ถาวรเป็นโลกชั่วคราวเป็นโลกแห่งการทดสอบเพราะฉะนั้นบททดสอบเนี่ยมันก็ต้องมีกันบ้างห้ามทำสิ่งนี้ใช้ให้ทำสิ่งนี้นะครับมีกฎมีระเบียบต่างๆมากมายที่เข้ามากำกับชีวิตเราแต่เชื่อนะครับทั้งหมดเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์สิ่งที่พระองค์ทรงใช้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์สิ่งที่พระองค์ทรงห้ามเป็นโทษแก่มนุษย์อย่างแน่นอนขอให้เราได้พิจารณาด้วยกับสติปัญญาและเราจะเห็นชัดว่าทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงสั่งบัญชาใช้แก่มนุษย์ล้วนแล้วแต่ความเป็นความดีแก่มนุษย์แก่สังคมของมนุษย์ทั้งสิ้นเพียงแค่เราอาจจะสายตาสั้นและก็เรามองไม่ทะลุภาพรวมของผลที่มันเกิดขึ้นได้จนกว่าจะใช้เวลาที่มันนานๆถึงจะพิสูจน์ว่าคำสอนของพระเจ้าเป็นคำสอนที่ดีสำหรับชีวิตของมนุษย์จริงๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์